สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ มาจากสาขาบริหารธุรกิจค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มผักบ้านดอนม่วงนะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่อะไรคะ
ครับผมสืบศักดิ์นามสมครับพี่สืบครับ
ค่ะ เราอยู่กับพี่สืบนะคะ วันนี้พี่สืบจะพาเราไปทัวร์ฟาร์มผักกันค่ะทุกคน
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นแปลงอนุบาลผัก อนุบาลต้นอ่อนทุกอย่างที่ปลูกในฟาร์มของเราครับ ก็จะมีพวกสลัดจะเป็น green oak red oak green cos ซินเล่แล้วก็จะมีผักพื้นบ้านอีกก็จะเป็นกาดขาวกวางตุ้งฮ่องเต้กวางตุ้งดอก แล้วก็จะมีพวกโหระพาใบกะเพราพริกอย่างนี้ครับเป็นต้น อันนี้แม่เน่งก็คือ จะเป็นผู้ดูแลแปลง ดูแลแต่ละ โรงเรือนเป็นของตัวเองนะครับเชิญครับผม ครับนี่ครับจะเป็น เบี้ย green cos ครับเป็นสลัด อันนี้จะพร้อมปลูกแล้วครับ ต้นอนุบาลของเขาจะโตเร็วกว่าที่เราไปปลูกลงแปลงอีกครับ เพราะว่ามันอยู่กับ อุณหภูมิในห้องอนุบาลด้วยแล้วก็peat moss ที่เราใช้ด้วยครับ ในโรงเรือนระบบปิดนะครับ ครับนี่ก็คือการเตรียมแปลงของเรา มีการเติม ดีวัวแล้วก็แกลบดิบครับผมเพื่อเป็นปุ๋ยให้พืชเจริญเติบโตครับ ครับมันจะเป็นระบบน้ำนะครับ เป็นกล่อง control สั่งการเปิดน้ำการรดน้ำในแปลง ของในฟาร์มทั้งหมดนะครับ จะมี off แล้วก็เป็นแบบ auto แล้วก็ main ก็คือเราสั่งเปิดเองได้ คือเปิดตรงนี้ โซน1โซน2โซน3อันนี้เขาจะเรียกเป็นโซน1ครับนับไปอีก2โรงเรือนจะเป็นโซน2นับอีก2โรงเรือนจะเป็นโซน3ก็จะพอดีกันนะครับแล้วเราเปิด โรงเรือนอนุบาลให้ดู ครับผมต่อไปก็จะไปดูแปลงปลูกที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือแปลงปลูกที่เราปลูกแล้วอันนี้เพิ่งปลูกอาทิตย์ที่แล้วครับ อาทิตย์ที่แล้วเราจะมีอยู่1 2 3 4แปลง ครับผม4โรงเรือนใหญ่ครับ ในช่วงนี้ก็จะโตช้าแล้วก็โรคและแมลงจะเยอะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ แล้วก็อากาศ ภายนอกก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของผักด้วยครับ เพราะว่าอากาศร้อนผักจะโตช้าแล้วก็กระหายน้ำเร็วครับเราต้องได้มาดูเรื่องการรดน้ำให้เขา มีความชุ่มชื้นและเย็นตลอดครับผม ครับส่วนกล้วยจะเป็นกล้วยน้ำว้าทั้งหมดนะครับ ในส่วนกล้วยของเราจะมีการไปแปรรูปเช่นไปทำผงครับจะมีผงกล้วยแล้วก็ อาจจะมีลูกค้ามาสั่งเป็น กล้วยที่เป็น หวีนะครับครับเพราะว่ากล้วยอยู่นี้จะเป็นกล้วย ปลอดสารนะครับไม่มีสารอะไรเลยครับคือพื้นที่ของเราเป็นออร์แกนิกทั้งหมดกล้วยนี้ก็จะรวมเป็นออร์แกนิกด้วยครับผม ครับผมในส่วนดอกไม้จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับจะไปทำชาดาวเรืองครับผม ครับส่วนอันนี้จะเป็นบ่อ เขาจะเรียกว่าเป็นบ่อเลี้ยงปลาออร์แกนิกครับ
แล้วบ่อปลาออร์แกนิคคือแบบไหนกันนะ
ออร์แกนิกยังไงก็คือปลาที่นี่จะมีปลากินพืชทั้งหมดจะเป็นปลาตะเพียนปลานิล ทั่วไปที่เรารู้กันครับผมแล้วทีนี้อาหารของเขาก็คือจะเป็นเศษผักออร์แกนิก ของเราที่นำมาจากแปลงของเราครับเช่นการคัดแต่ง การตัดออกส่วนที่ไม่สวยที่ไม่ได้คุณภาพเราก็จะมาเป็นอาหารให้กับปลาครับนี่เป็นแปลงข้าวญี่ปุ่นครับพันธุ์โคชิฮิคาริครับผม อันนี้เรามาปลูกในพื้นที่ออร์แกนิกก็จะเป็นข้าวออร์แกนิกอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ข้าวนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างคะพี่
ข้าวนี้ก็จะไปถ้าคนส่วนมากเขาจะไปหุงเพราะว่าข้าวตัวนี้น้ำตาลจะน้อยครับแค่ช่วยแก้ใน อย่างเช่นผู้เป็นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยครับผมน้ำตาลเขาจะน้อยกว่าข้าวปกติครับ
อืม
ต่อไปนี้จะเป็นแปลงผักไฮโดรนะครับ ก็จะเป็น green oak กับ red oak มีอยู่2ชนิดครับ เพราะว่าเป็นแปลงที่เราเพิ่งทำขึ้นมาใหม่อันนี้เป็นทดลองทำ อันนี้จะเป็นอยู่นอกโซนออร์แกนิกอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นโซน GAP เพราะว่าเราจะแบ่งครึ่งกันไว้แล้วครับผม มันจะมีอยู่2โซนครับโซนออร์แกนิกและ GAP อย่างที่พื้นที่ละ10ไร่นะครับ มันจะต่างกับออร์แกนิกยังไงล่ะครับอันนี้จะเป็นปลูกน้ำ จะเป็นเขาเรียกว่าไฮโดรโปนิกก็คือการปลูกน้ำครับออร์แกนิกของเราก็คือการปลูกในดิน ส่วนมากทุก คนทั่วไปเขาจะสับสนว่าผักไฮโดรโปนิกคือผักปลอดสาร ครับ แต่เขาที่จริงแล้วเขาไม่ได้ปลอดครับก็คือเขาจะมีปุ๋ยในการเติมใส่น้ำครับเพราะว่าทุกอย่างอย่างเช่นพืชอย่างนี้ไม่สามารถโตในน้ำเปล่าได้ที่เราว่าปลอดสารนะครับ สิ่งที่เราเติมไปก็คือปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีก็ไม่ต่างกับอะไรต่าง
ต่อไปเราจะพาไปชมกระบวนการในการแปรรูปสินค้า และการเก็บสต็อกสินค้า ก่อนที่จะนำส่งออกไปยังในแต่ละสาขากันนะคะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นสต็อกครับ เป็นห้องเก็บสต็อกพร้อมส่งออกให้กับสาขาต่างๆในช็อปของเราครับ ที่ต่างๆครับผม
ค่ะยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณพี่สืบนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะต่อไปนะคะ พวกเราจะไปดูผลิตภัณฑ์แปรรูปของทางฟาร์มกันนะคะ
สำหรับสถานที่ที่จำหน่ายสินค้าของทางฟาร์มผักบ้านดอนม่วง จะมีอยู่ด้วยกัน 5 ร้านคือ 1. สาขาครัวบ้านกบ จังหวัดอุดรธานี 2. สาขาโรงพยาบาลศูนย์อุดร 3. สาขาโรงพยาบาลกรุงเทพ จังหวัดอุดรธานี 4. บูธตลาดจริงใจ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ 5. ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต และยังมีช่องทางการติดต่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook Line TikTok หรือ Instagram